ป๊าด ทุกๆ คน ทุกคน เบิ่งแหน่ ผักเสี้ยนฝรั่งหลายแฮงทุกคนค่ะ ปื๊ด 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 เอาเก็บค่ะพี่น้อง รออะไร พุ้นน่ะ ส่ำนี้กำลังกินค่ะทุกคน เก็บเลยจ้า เก็บก่อนไปเฮ็ดงานทุกคนค่ะ พุ้น โอ้ย งามแฮง เห็นบ่ สวยสวยทุกคนค่ะ เก็บเลยจ้า พุ้น ปื๊ด สะออน งามแฮงทุกคนค่ะ พุ้น ส่ำนี้พอกินเด้อค่ะ หลายแก่กว่านี้นี่เป็นดอกแล้วสิแข็งสิเหนียวค่ะ แต่ว่าส่ำนี้น่ะพอกิน ปื๊ด ทุกคนค่ะ เก็บนี่ก่อน โอ้ สุดยอดค่ะทุกคน ไปเก็บ เก็บ เก็บ เดี๋ยวสิพาย่างเบิ่ง พุ้น ปื๊ด พี่น้อง ได้ซุปเลย ได้เอาไปอ่อมก็ได้เด้อทุกคน ปื๊ดล่ะ มื้อนี้ได้กอนี่ พุ้น พุ้น เดี๋ยวเบิ่งสิให้เบิ่ง ทุกคนค่ะ พุ้น ยาวไปพุ้นเลยเด้ ยาวไปพุ้นเลย ปื๊ด สุดยอด สุดยอด มื้อนี้ก็สิเอากอนี่ล่ะทุกคนค่ะ พุ้น มีแต่อัวๆ อันนี้กำลังสิช่อดอกเด้อค่ะ ผักเสี้ยนฝรั่งค่ะทุกคนค่ะ เนี่ย โอ้ย งามงามทุกคน เริ่มเด็ดแล้วเด้อทุกคน สิไปเข้างานก่อน นี่นะ สะออนทุกคนไป เก็บจ้ะ รออะไร เก็บ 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 โอ้ย หลายแฮง รออะไร รออะไร พุ้นน่ะ ไป ไป เก็บจ้ะทุกคน